ก็ตรงกับวันแรมเจ็ดค่ำ ของเดือนสิบเป็นวันเสาร์ วันแรมเจ็ดค่ำของเดือนสิบอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันปวารณาแหละ ประมาณยี่สิบวันยี่สิบสามวันประมาณนั้น บางองค์ยังไม่ รู้จัก กับคำปวารณาก็ดูด้วย คำปวารณาหรือคำกล่าวในเวลา ทำสังฆกรรมปวารณาวันออกพรรษา อันนี้ก็ต้องพึ่งตัวเองก็ไม่มากหรอก ไม่มากแต่ว่าเราต้องให้มันได้ชัดเจนเพราะมันเป็นคำที่มีความหมายในการอยู่เกี่ยวข้องกับสังคม สังคมที่อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นหมู่เป็นคณะ ที่มีการปรนนาตัวกันนี่ก็เป็นการ ยังให้เกิดความสมบูรณ์ ของสังคม ถ้าไม่นั้นการสังคมจะไม่มีความสมบูรณ์ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่ง ที่ว่าเป็นสังฆกรรมประเภท เป็นการยังกันให้พ้นจากอาบัติภาษาท่านพูดอย่างนั้น นั้นจะเป็นหรือไม่เป็นเอาไปพิจารณาดูก็แล้วกันก็คิดว่ามันมันเป็น เป็นการยังกันให้พ้นจากอาบัติให้ให้พ้นจากความผิด อย่างน้อยก็พ้นจากความถือ ความ สำคัญ เราก็เปิดโอกาสมีการตักเตือนมีการว่ากล่าวกัน คล้ายๆก็ว่า ให้ข้อมูลในการให้เกิดประโยชน์ การว่ากล่าวตักเตือนก็เป็นการสอนภาษา เป็นการบอก ภาษาบ้านเราก็เรียกว่าบอก บอกกันให้ ให้รู้ บอกสิ่งที่มันไม่เป็นให้เป็น สิ่งที่มันไม่ดีให้ดีขึ้น มันก็เป็นเรื่องให้เกิดประโยชน์อย่างนั้น ดังนั้นในการกล่าว จะต้องให้มัน มีความรู้สึก มีความชัดเจน ก็ไม่มากหรอกว่าง่ายๆสังคัมมันเต สังคัมปันเตปวาเรเมทิเถนวาสุเตนวาปริสังกายวาวทันตุมัง อายสมโตอนุกัมปังอุปาทายะปัจฉันโตปฏิกริสามิอันนี้เป็นครับ เป็นภาษาหลัก เป็นภาษาที่ใช้เป็นหลัก เป็นการประกาศเป็นการประกาศตัวในที่ประชุม เมื่อมีการประกาศตัวในที่ประชุมก็เรียกว่าประกาศให้รับทราบ ด้วยข้าพเจ้าก็ว่าได้ ซึ่งได้กระทำ ในสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรไม่ ตรงต่อหลักธรรมคำสอน ที่เป็นธรรมเป็นไม้ ขอท่านผู้รู้ในที่ประชุมจงตักเตือนว่ากล่าว คำว่าตักเตือนว่ากล่าวก็ตักเตือนที่ไหนก็ได้ไม่ใช่สถานที่ที่ จะต้องว่าในที่ประชุม หรือไม่มีอะไรที่มันไม่เหมาะเราก็มีการตักเตือนกันได้ อันนี้ก็เป็นลักษณะที่มี มีให้เกิด ในการ ทำในทางที่ ที่ให้เกิดความรู้สึกไปในทางที่ดี อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ วันครบกำหนดจำพรรษา ที่มีการจะต้องมีการกล่าวขานกัน ในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติเนี่ย เราจะมองในแง่ใดแง่หนึ่งต้องมองในแง่ ที่ทำให้เกิดความรู้สึก ในทางให้การปรับปรุง ปรับปรุงส่วนที่มันไม่ดีให้มันดีขึ้น เราต้องดูดูนิสัยตัวเองบ้าง ดูอุปนิสัยดูพฤติกรรมตัวเองบ้าง ไม่ใช่ว่าดูตัวเองไม่ออก ต้องการประพฤติปฏิบัติต้องอาศัยโอปนยิโก น้อมเข้ามาดู อันวิญญูชนจะพึงรู้เฉพาะตัว มันก็มันก็จริงทุกอย่าง ฉะนั้นสิ่งในสิ่งใดที่สิ่งใดที่เรา ยังไม่ เข้าใจหรือยังไม่ คุ้นเคย แล้วก็พยายาม ทำให้มันคุ้นเคย เรื่องวัดเรื่องข้อประพฤติปฏิบัตินี่แหละ อาจจะไปมองที่อื่นกันจะไปมองอย่างอื่นกันให้มองข้อประพฤติปฏิบัติ วัดจะดี ไม่ใช่ดีที่บทสวย วัดจะรวยไม่ใช่รวยเพราะมี มีทรัพย์แบบชาวโลก นับอสงไขย วัดจะดีก็เราผู้ปฏิบัติเรานี่แหละเคร่งครัดตามพระธรรมวินัย ในการถือหลักแห่งความ สงัด ถือหลักใจ อรหันต์เป็นสันดาน เอาคำพูดของปราชญ์มาพูด ถ้าเราได้หลักอย่างนี้ก็ ก็คิดดูตัวเองได้ วัดจะดีเพราะเราสงเคร่งวินัย วินัยก็คือข้อประพฤติปฏิบัติเราเนี่ย ให้มีความรู้สึก ถือว่าเป็น เป็นเส้นเลือดก็ว่าได้ถ้าเป็นร่างกายก็เป็นเส้นเลือดที่มี ไม่มีอุปสรรค ไม่มีไขมัน ซึ่งมันเป็น สิ่งที่ทำให้ ไม่สะดวก ก็ต้องถือหลักของพระธรรมวินัยนี่ข้อประพฤติปฏิบัติเราเนี่ยอย่างที่พูดในฟังเมื่อคืนนี้ก็เกี่ยวกับกำหนดการ เราอยู่ที่ไหนเราก็ต้องมีกำหนดการกำหนดการเป็นเครื่องรองรับ ภาษา สบางสมัยเขาเรียกว่าเขิง เขิงล่อน เหมือนกับเขิงล่อนยานี่แหละ ใครๆก็ว่าจะให้เราได้ มองเห็นตัวการกระทำของตัวเองมากๆขึ้นในส่วนมารยาท ในการ ปรุงการแต่งของความรู้สึกนึกคิดเนี่ย เราจะได้รู้เท่าทันมันบ้างว่า ความรู้สึกเหล่านี้ ถ้ามีการ ปรับปรุงมันบ้างมันก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งถ้าปล่อยตามธรรมชาติเลยก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ มารยาทเราก็ต้องมีมารยาทของ ผู้มีระเบียบวินัย สุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติดีดีตามหลัก ตามตัวบทกฎระเบียบ ไม่ใช่ดีตามใจ ดีตามอารมณ์ เหมือนเขาพูดกัน แบบชาวแบบคนอันธพาลเขาพูดกัน คนอันธพาลเขาว่าเขาพูดกันถ้าได้ทำตามใจตามอารมณ์ ก็ถือว่าเป็น ผู้ ผู้เก่งก็ว่าได้ เรียกว่าเป็นไทย ไทยเป็นแท้ เราก็ต้องมีความเป็นไปด้วยธรรมด้วยวินัย มันจึงทำให้เป็นการเป็นอยู่อย่างมี คุณภาพ ถ้าการเป็นอยู่มีไม่มีระเบียบ มันก็ไม่แปลกอะไรกับสัตว์ป่า สัตว์ป่าหรือของป่า ของป่าของที่ได้ยังไม่ปรับปรุง ก็ช่วยอะไรไม่ได้เท่าที่ควร แต่เมื่อเรามีการปรับปรุงเสียมีกฎมีระเบียบเสียมันก็ เป็นสิ่งที่มีคุณค่าขึ้นมา ดังนั้นเรื่องกฎระเบียบนี้เราก็ให้มีแม้กระทั่งเราอยู่ ในส่วนที่เรียกว่าอยู่ผู้เดียวก็ ให้มีระเบียบวินัย ให้มีความละอาย ถือหลักของความละอายถ้าทำ ในส่วนที่มันไม่ใช่ธรรมใช่วินัยก็ให้มีความละอาย ละอายคนอื่นไม่เห็นเราก็เห็นเราอยู่ อันนี้ก็ หลวงปู่ท่านเคยพูดเรื่อง คนทำจารกรรมคนทำโจรกรรม คิดจะไป ลักแต่ของคนอื่นว่าแต่คนไม่เห็นตัวเองไม่ใช่คนหรือท่านพูดอย่างนั้น ตัวเองก็เป็นคนนี่หรือมันเป็นอะไรกัน หรือว่าไม่ใช่คนนะพูดอย่างนั้น ก็เป็นการให้คนเรานั้นได้รู้จักว่าโอ้เราก็คนนี่ คนอื่นเขาไม่เห็นเราก็เห็นเราอยู่นี่ เมื่อเราเห็นว่าเราเราทำอย่างนี้มันไม่ มันเป็นสิ่งที่ส่อให้เห็นเป็นพฤติกรรมที่ ไม่ ไม่สะอาดเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะ เราก็ควรที่จะมีความละอาย ความละอายต่อการกระทำนั้นๆ อันนี้ก็เป็น เป็นสิ่งที่ให้เราได้คิด เราจะทำอะไรลงไปแล้วก็คำนึงถึง ดังนั้นท่านจึงให้ศึกษาให้เข้าใจ เรามีความเป็นอยู่อย่างมีวัดเราเรียกว่าปพชิต ภาษาที่พูดกัน ก็เรียกว่าปพชิตปพชิตก็หมายผู้มีวัดมีข้อประพฤติปฏิบัติเป็นเครื่องอยู่ ไม่ใช่ว่าบรรพชิตก็คือ บุคคลประเภทหนึ่ง พูดไปอย่างนั้นก็มันก็ไม่ถูกกับ คำศัพท์ตีความหมายออกมา ต้องได้คำศัพท์ตีความหมายออกมาว่าบรรพชิตหมายถึงผู้มีอยู่อย่างผู้มีความเป็นอยู่อย่างมีวัดมีข้อปฏิบัติ มีตัวบทกฎตัวเองให้อยู่ในขอบเขต ขอบข่ายที่เหมาะสม เรียกว่าบรรพชิต เรามาประพฤติปฏิบัติเราก็ต้องทำให้เราอยากมีอย่าง มีความเป็นอยู่อย่างมีระเบียบ มีระเบียบวินัย สังคมใดก็ตามนะครับ <coughs> ดูสังคมชาวยุโรปชาวตะวันตกเขา ที่เขาไม่เรามองเขาว่าเป็น เป็นชนที่มี แนวปรับปรุงล้ำหน้า คำว่าล้ำหน้านี่ก็คงเขาก็เร็วกว่า เพราะเขามีหลักมีระเบียบจะว่าเขาอยู่ในสภาพ สภาพที่มี มีภัยก็ได้ ก็ต้องหาวิธีป้องกัน หาวิธีทำอะไรจึงจะทำให้อยู่รอดได้ ก็เลยเป็นเหตุให้ได้ แนว แนว ในการกระทำอย่าง เอาความรู้สึกจดจ่อไม่ปล่อย ให้ข้างขั้นค้าง บ้านเรามันมักทำอะไรให้ขั้นค้างให้ขั้นค้าง ไปสังเกตดูตามชนบท นะ สมัยผมเป็นเด็กๆนะ ผมก็ไม่ใช่เด็กเท่าไหร่หรอกพอรู้เรื่องนี่แหละ บางคนนี่ทำอะไรไม่เสร็จแล้วไปวางทิ้งไว้นั่นแหละ แล้วไม่กลับมาทำเลย เป็นปีๆก็มี <laughs> คือมันไม่ได้ จดจ่อไม่ได้เอาใจจดจ่อ ทำอะไรแล้วก็ต้องมีเอาความรู้สึกเอาใจจดจ่อ ว่าเราทำนั้น เป็นการทำที่ เอาใจใส่ให้ลุล่วงไปหรือไม่ก็ ก็ต้องดูอย่างนั้น <coughs> ฉะนั้นการ ประพฤติปฏิบัติเราก็มาเน้นกันนะเรื่องนี้แหละ เรื่องของกิจวัตรนี่แหละเป็นข้อประพฤติปฏิบัติ ถ้าวัดไหนสังคมใด มีความเป็นอยู่อย่างมีวัด และก็เป็นความ สมบูรณ์ด้วยความพร้อมเพรียงด้วย ก็ ทำให้สถานที่นั้น ในชนกลุ่มนั้น มีความรู้สึกว่ามีความสมบูรณ์ มันก็เป็นอย่างนั้น <coughs> นั้นเราก็มาคิดดูกัน อยู่กันอย่างมีวัดลืมตนลืมตัว อะไรเราก็ได้รับนะ เรารับมรดก ที่ ครูบาอาจารย์หยิบยื่นให้มา เราก็พยายามรักษา รักษาให้มันเป็นไปด้วยดี พยายามรักษาข้อประพฤติปฏิบัติธุดงควัตร ในส่วนการ กระทำในกำหนดการแต่ละวันแต่ละวัน ทำของเรา ในส่วนรวมก็ทำในส่วนตัวก็ทำ พอเรานั้น ต้องศึกษา คำว่าศึกษานี่ก็ต้องเอื้อเฟื้อ ในต้องมีลักษณะเอื้อเฟื้อ ถ้ามีความเอื้อเฟื้อการกระทำของเรามันก็มีนิสัย มีนิสัยของผู้ที่ มี ความรู้สึกรัก รักความถูกต้องรักความสวยงามรักความเป็นระเบียบ ถ้ารักความเป็นระเบียบรักความสวยงามรักสิ่งที่ถูกต้อง มันก็เป็นไปเพื่อ ความสมบูรณ์ แล้วก็ต้องคำนึงถึงถึงจุดเหล่านี้ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ของการอยู่ร่วมกันของสังคมของเรา ถ้าไม่ถือเอาหลักธรรมวินัยมันก็พัง คำว่าพังนี่มันก็ไม่ได้พังอื่นมันก็ หมดคุณค่าทำให้ ความรู้สึกจริตนิสัย ของคนไม่มีระเบียบวินัยกลายเป็น สัตว์เดรัจฉาน หลวงปู่ หลวงปู่กินนารีหลวงปู่ทองรัตน์ ที่ท่านละสังขารไปแล้วก็เคยพูดไว้ ให้คติให้คติธรรม กับคน รุ่นหลังบอกว่า นั่นก็พูดง่ายๆว่าวัดวัดนี่แหละ วัดป่าจะกลายเป็นวัดบ้าน วัดบ้านจะกลายเป็นคฤหัสถ์ แล้วคฤหัสถ์ก็จะกลายเป็นสัตว์เดรัจฉาน คำพูดเล่นๆคำพูดเล่นๆแบบ กันเองภาษาแบบกันเอง แต่ก็มีความหมาย ปกติวัดป่ากลายเป็นวัดบ้านความประมาทนั้นมันมันมันมาก เหมือนวัดเหมือนกับไก่วัดหนองฟงเรา เสื้อสายของวัดเสื้อสายของไก่ป่า แต่ทุกวันนี้มัน มันคุ้นเคยกับ กับคน เคยใกล้ชิด ก็เลย ขาดการระมัดระวัง นึกว่าคนไม่ใช่ศัตรู แต่ถ้าออกไปนอกเขตก็มีหวัง ออกออกไปนอกเขตก็ ถึงแก่ อสัญญกรรม อันนี้ก็เพราะความประมาท ความเสื่อมเราก็เหมือนกัน เราก็อย่าไปลืมหลง เราเป็นคน ที่มาหาเหตุผลในทางให้เกิด ความเข้าใจ ซึ่งตน เราก็หาให้เต็มที่ หามาหาจนเป็นพิเศษ ให้มันเป็นพิเศษไปเลย เรียกว่ากาลิโกไม่ประกอบด้วยการ มีการฝึกการหัดไม่ประกอบด้วยการทั้งกลางวันกลางคืน จะฤดูไหนก็อย่างนั้น เสมอต้นเสมอปลาย เราไม่ได้ปล่อย เราฝึกของเราไปเรื่อย เราตายอย่าง ตายอย่างผู้มี ผู้มีวัด ผู้มีข้อประพฤติปฏิบัติ ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มี จิตสำนึก ในเรื่องของเห็นคุณประโยชน์ของการประพฤติปฏิบัติ แม้แต่รูปขันธ์ สังขารไม่เอื้ออำนวยท่านก็ยังรักษาของท่าน ท่านก็ยังปฏิบัติของท่าน เพราะท่านเห็นคุณค่า ไม่ลบหลู่คุณของพระพุทธเจ้า ไม่ได้อ้างว่าแก่แล้ว ถ้าอ้างว่าแก่แล้วก็มีโอกาส มีโอกาสประมาทได้ ความประมาทก็ไม่ ไม่น่า ไม่น่าเคารพ ประมาทมันเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความหายนะ อันนี้ก็เป็นส่วนของการประพฤติแล้วก็พยายามคำนึงถึง ต่อไปก็ กำหนดอารมณ์ของกรรมฐาน นั่งสมาธิ ในส่วนของการ บำเพ็ญประโยชน์ตน พยายามให้ได้ทำอย่าไปอ้างว่าโอ้เวลานี้มัน มันน่าจะหาความสบายแบบ ก็ไม่ควรที่จะทำอย่างนั้นสบายหรือไม่สบายก็ เราก็ทำของเราไปเรื่อยๆง่วงบ้างก็ไม่เป็นไรไม่ไม่เสียหายหรอกง่วง ความง่วงเหงาหานอนมันก็เป็นเรื่องของความอ่อนเพลียของสังขารหรือเป็นเรื่องของสังขารที่มันได้รับสารอะไรสักอย่าง เหมือนกันในช่วงที่เราฉันอาหาร เสร็จเสร็จนี่แหละมันก็มีอย่างนั้น แต่ก็ไม่ได้ถือว่ามันเป็นอุปสรรคหรอก ถือว่ามันเป็นธรรมดาของมัน ไม่ได้เสียหายอะไร เราก็ฝึกของเราไปเรื่อยๆร้อนก็ตามหนาวก็ตาม อยู่ คนเดียวอยู่ร่วมสังคม ไม่ได้ ปล่อยปละละเลย ทำกิจของตนให้เสมอต้นเสมอปลาย